โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอดัมสมิธนะครับผม นี่ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับที่สปอนเซอร์ GoPro ไมค์และก็ขา GoPro ให้นะครับผมนั่นก็คือ เพจสินค้า รับซื้อสินค้านะครับจำหน่ายสินค้าทุกชนิดนะครับมือหนึ่งและมือสองนะครับใครอยากได้ หรือต้องการอะไร ทักไปในเพจนี้เลย นะ เขาจะสรรหามาให้หมดอะสากกระเบือยันเรือรบอะ นะครับก็ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับผม นี่เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านเรา เนื่องจากเราขี่รถเล่นไปนะครับ ผมได้อัดไปหนึ่งคลิป ไฟล์เสียเฉยเอเคบ้าบอ นะครับก็ถ้าเสียงไมค์เสียงไมค์พลาดผิด <laughs> ขอโทษ ถ้าเสียงลมเข้าไมค์ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้มุมกล้องไม่ดีตรงไหนผมก็จะทำการปรับเปลี่ยนนะครับให้มันดี วันนี้ก็เห็นได้ชัดว่าบรรยากาศดีนะครับฝนไม่ตก อีกไม่นานหรอกมั้งเนี่ย ฝนไม่ตกนะครับผมนี่ก็เขาจะปลูกอ้อยกันแล้วนะนี่ปลูกอ้อยกันแล้ว เขาตัดแล้วก็ต้องปลูกแล้วครับผม นี่ก็จะเป็นป่ายางข้างสองข้างทางเป็นป่าหมดเลย ชิวๆไป ฝนไม่ตกนะครับ ฝนตกนี่ที่นี่ก็ตกแรงเลยนะ เมื่อวานนี้ก็ตกนะครับผม อะไรขี่ไปครับขี่ไป อย่าตกเลยอย่ากล้องกูเปียก คือเพิ่งได้สปอนเซอร์เจ้าแรกเลยเนี่ย ถ้าเสียงลมดังเกินไปนะครับถ้าเสียงลมเข้าไมค์ก็ต้องขออภัยด้วย นะครับผม แบงโค้ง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 ถ้า นะ สุดสุดสุดบอกแล้วว่าสุดเป็นโค้งที่120อ่ะ หยอกหยอกหยอก เอาวะเอาวะเอาวะมาวะมาวะ เอาวะเอาวะเอาวะ ขี่รถเล่นไปครับชิวๆครับผมนี่ก็เป็นบ้านลุงผมเอง <laughs> พับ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 อ๋อ ไม่สนับสนุนให้คนขี่รถไวนะครับผม แต่ผมจะขี่ <laughs> ก็ต้องฝากพี่น้องชาวสองล้อทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผม เนื่องจากสภาพอากาศฝนตกทั้งฝนตกทั้งโลก ทั้งเศรษฐกิจอีกก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผม โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงบ่อยเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เยอะเกิน นะ ผมคลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ อาจจะเป็นสั้นๆนะสั้นๆแบบทดสอบอะทดสอบกล้องทดสอบไมค์ว่ามันชัดว่ามันแจ๋วว่ามันได้หรือไม่ถ้าได้ผมก็จะตัดลง ถ้าไม่ได้ผมก็จะตัดลง ใส่ซาวใส่เพลงแทน คิดเยอะ ปัง เชนเกียร์มาเกียร์3แบนโค้งไปลูกนี้ โอ้ย บ้าแล้วบ้าไปแล้ว กูเนี่ยบ้าไปแล้วเฮ้ยเทิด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 โอ้ทำไมเจ้าเลี้ยวแบบนี้ โอ้เจ้าเลี้ยว โอ้ย ก็ต้อง ดูรถดูดีๆด้วยนะครับผม ทางชุมชนก็ไม่ต้องควรขี่ไวนะเราไม่ควรขี่ไวกันนะ ถ้า ชอบคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ มีทั้งรีวิวขับรถแบบเนี้ยถ้าชอบรีวิวถ้าชอบการขับรถ ผมก็จะขับถ่ายให้แบบนี้ นะครับ ถ้าชอบการรีวิวผมก็จะรีวิว ถ่ายแบบรีวิว เฉยๆนะกับ ไรเดอร์แชมป์นะครับ กับบักแชมป์อีกแล้วนะ <laughs> ที่เขาก็กันไว้แล้วตรงนี้ปกติเขาให้ เป็นที่ส่วนอันนี้นะสาธารณะ ขี่ชิวไป ชนนกแม่ง โค้งนี้โค้งแคบครับผม ก็ต้องระวังเด็กๆด้วยนะครับ ที่นี่เด็กมันเยอะ ถึงขับรถขับลาอะไรโอ้โหวุ่นวันเลย นี่เป็นบ้าน พี่ชายผมเอง ขับเสร็จเป็นร้อย นะครับ แล้วผมมาอะไรทางนี้เลยซอยบ้านไปแล้วนะก็ขี่จนถึงบ้านนะเดี๋ยวอัดถึงบ้านเลย คลิปกี่นาทีแล้วเนี่ย5 นาทีแล้ว ชิวๆไปฟังผมบ่นไปนี่แหละ พูดเลยไม่รู้ชิวๆอยู่คำเดียวบ้าบอกคนแตก นี่ก็เป็นร้านกับข้าวประจำนะ ตีไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวทุกครั้งต้องตีไฟเลี้ยวทุกครั้งนะครับ ความปลอดภัยของรถข้างหลัง อันนี้เรายกไม้ยกฟืนยกเหล็ก คือต้องมีอะไรช่วยกันครับผม หมู่บ้านเดียวกันก็ต้องช่วยกันนะ โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องอัลดัมสมิธอย่าลืมนะครับ อยากได้ของสินค้ามือหนึ่งมือสองทักไปเพจรับจำนำรับซื้อสินค้ามือหนึ่งมือสองทุกชนิดนะครับผมขึ้นเฟซขึ้นเพจไปให้อีกครั้งครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ